ข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวด่วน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  เฟซบุ๊กของคุณที่ เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าสิริพงษ์ สิริพงษ์นะคะเนาะได้ร่วม กับเฮียตะวัน สุริยาโชติทุม เพิ่นได้โพสต์ บน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กสาธารณะของเพิ่น ว่าเพิ่นสิมีโปรเจกต์ใหญ่ร่วมกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ซึ่ง จะเป็นชื่อว่าร่วมสืบสานคอนเสิร์ตเสียงวิหกนกพงศกรโดยเฮียตะวัน ตลาดเพิ่มพูนตลาดเพิ่มพูนทรัพย์ทุกสาขาทั่วประเทศพี่น้อง มีตลาดเพิ่มพูนทรัพย์หม่องใดเสียงวิหกจะไปลงตรงนั้นคุณยาคิดว่าประมาณนี้เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ซึ่งเฮียตะวันเพิ่นได้จัดคอนเสิร์ต ในกรุงเทพไปแล้ว จัดคอนเสิร์ตในกรุงเทพไปแล้วน่า น่าจะเป็นที่ ประจักษ์แก่สายตาแล้วว่าการที่เอาเสียงวิหคไปร่วมกับเฮียตะวัน ประสบความสำเร็จ เป็นที่พอใจของผู้จัดและผู้ ของคณะเสียงวิหค คือ ประชาชนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ก็เลยได้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นคุณยาขนคิงลุกอีกแล้ว ซึ่งโปรเจกต์ที่เฮาเห็นอยู่แล้วก็คือโปรเจกต์ของวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กุมภาพันธ์วันที่หนึ่งจะไปเล่นอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิต วันที่สองเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อแต่ว่าขาดวันที่สามเดี๋ยวคุณยาสีเอามาเพิ่มเติมนะคะวันที่สามคุณย่ายังไม่มีข้อมูลแต่คุณย่ามันแห้ง ดีใจน้ำดีใจน้ำหมอลำเสียงวิหคหลายก็เลยเฝ้าคุณไม่เห็นที่จริงว่าจะรอของวันที่สามอยู่แต่วันที่สามยังไม่วันที่สามมีแน่นอนนะคะแต่ยังไม่ยืนยันสถานที่ ตอนนี้เราเอาวันที่ หนึ่งสองไปก่อนนะคะเนาะ วันที่หนึ่งอยู่ที่ ลานจอดรถกินซ่ารังสิต ฝั่งตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ค วันที่สองลานจอดรถปั๊มปตท.ปู่เจ้าสมิงพรายบุษยมาศนะคะ วันที่สามเรายังไม่มีสถานที่เลยค่ะเนาะวันที่สี่ อยู่ที่วัดอุดมพัฒนารามตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีพี่น้อง ทั้งเฮียตะวันประกาศโปรเจกต์ใหญ่ออกมาแล้วคุณยาคนคิงลุกซึ่งเป็นโปรเจกต์ระดับประเทศคุณเด้ ถ้ามีตลาดเพิ่มพูนทรัพย์ที่ไหน จะต้องมีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสืบสาน วัฒนธรรมอีสานสุดยอดเลยอันนี้เป็นการการันตีอันนี้เป็นเป็นเพจของคุณสิริพงษ์ซึ่งเป็นน่าจะเป็นผู้จัดร่วมกับเฮียตะวันนะคะ สุดยอดสุดยอดโอ้ยโอ้ยขนคิงลุก ซึ่งซึ่ง อันนี้เป็นการการันตีจาก จากการทัวร์ครั้งที่แล้วสี่วันเป็น ประชาชนให้แห่เข้ามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์บ่ว่าสิเป็นกลุ่มปิดบ่ว่าสิเป็นกลุ่มเปิดบ่ว่าสิเป็นหน้าเวที เขาซื้อบัตรเข้าไปหน้าเวที พี่น้องป้องปายไทเฮาให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดีเลย กลุ่มปิดบ่เฮ็ดหยังซุมอยู่บ้านก็ได้ คุมให้แต่เพิ่นเปิดกลุ่มปิดกลุ่มปิด ซึ่งก็มาแล้วมาแล้วกลุ่มปิดมาแล้ววันที่มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะวันที่สิบแปด สิบเก้ามาแล้วนะคะกลุ่มปิดเหมือนเดิมเล่นอยู่ที่ขอนแก่นมื้อแรกนี่เพิ่นเล่นอยู่อยู่บุรีรัมย์ไม่มีกลุ่มปิดแต่จะเริ่มมีวันที่สิบแปด สิบเก้านะคะวันที่สิบเก้า สิบแปดเล่นอยู่ที่ขอนแก่น สิบเก้าไปเล่นที่อุดรธานีหนองวัวซอพี่น้องอันนี้คือแห้งหักความหักความแพงแรงศรัทธาของ FC ของหมอลำเสียงวิหคถ้าไม่เห็นลงเล่นกลุ่มปิดแม้แต่สองสามสองสามมือสิเกิดอาการ สิอาการคิดฮอดอย่างแห้งแหมพี่น้องคือคิดถึงอย่างแรงเลยอยากเห็นคือถ้าไม่มีเราก็เที่ยวสองเที่ยวสองแต่มันบ่ได้จูใจจังได้เกิดความความเขียนไปว่าดันให้มีไลฟ์ไลฟ์กลุ่มปิดวันที่สิบที่จริงอยากมีแต่มือแรงนะแต่น่าจะบ่น่าสิสะดวกก็เลยได้วันที่สิบแปด สิบเก้าอย่าลืมเข้าไปให้การสนับสนุนด้วยค่ะถ้าผู้ใดดันผู้นั้นต้องเข้าไปเบิ่งแต่ซุ่มดันเขาเจ้าไปอยู่แล้วคุณย่าคาดว่าไทเฮาน่าสิน่าจะความดังความปังความน่ารักความความเป็นกันเองกับที่หนึ่งคือความเป็นกันเองของหัวหน้าวงของพระเอกคุณย่าเห็นว่า FC เพิ่นเขียนว่าลูกเพิ่นมาถามว่าแม่เป็นหยังจังเบิ่งแต่คณะเก่าแท้อันนี้บ่ได้บูลลี่คณะอื่นนะคะแม่เพิ่นตอบมาจังใดรู้บ่คณะอื่นหัวพระเอกบ่หล่อคณะหมอลำเสียงวิหคพระเอกหล่อ <laughs> สุดยอดเลยอันนี้คือบ่หล่ออย่างเดียวเลยพี่น้องไม่ใช่เฉพาะหล่ออย่างเดียวพระเอกหมอลำเสียงวิหคเข้าไปให้ประชาชนใกล้ชิดอย่างแฮงเข้าไปแบบเป็นกันเองแบบบ่เล่นโตแบบให้ความใกล้ชิดทั้งสายตาทั้งกิริยามารยาททั้งความบ่บ่ถือโตบ่ว่าสิเป็นพ่อบ่ว่าสิเป็นลูกทุกคนในคณะเพิ่นเพิ่นสิให้เป็นความเป็นกันเองกับกับท่านผู้ชมหน้าเวทีมากเนี่ยคือคือขอข้อที่หมอลำเสียงวิหคเป็นเป็นของของหมอลำเสียงวิหคเพิ่นเป็นแบบนี้คือพ่อจ๋าสิเป็นจังซี่คือเข้ากับคนใดไม่ว่าสิเข้าไปหาหลังเวทีหรือว่าอยู่หน้าเวทีเป็นกันเองพ่อจ๋าจะเป็นกันเองกับกับท่านผู้ชมเป็นอย่างแห้งและพี่น้องให้ความใกล้ชิดบ่ว่าสิเป็นถ่ายรูปแล้วก็ประกบลูกสาวตลอดถ้าถ้าลูกสาวมือน้อยๆถ่ายรูปบ่ทันพ่อจ๋าก็จะถ่ายให้มันเป็นความอบอุ่นบนหน้าเวทีจนคนจนคนให้ความความนิยมชมชอบให้ความชื่นชมพ่อจ๋าว่า มีความรักความผูกพัน มีความฮักความเป็นกันเองกับกับ FC หน้าเวทีแล้วก็บ่ว่าสิเป็น FC หน้าเวทีหลังเวทีเข้าไปหาก็ให้เข้าไป จะเข้าไปกอดเข้าไปถ่ายรูปหลังเวทีก็ให้เลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นความพิเศษ เป็นความน่ารักพิเศษคือประกาศเลยว่า ถ้าถ้าถ่ายรูปกับ เก็บติปที่บ่ทันให้ไปข้างหลัง ถ้าถ้ามีเวลากระชั้นชิด ถ้ามีเวลาเยอะๆก็ปล่อยให้อีหลากับพ่อจ๋าอยู่หน้าเวทีได้ อันนี้คือความพิเศษของของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร คุณยายก็สิมี มีโปรโปรแกรมงานของเพิ่นนะคะ มีโปสเตอร์ติดไว้ให้เบิ่งข้างๆนี้ ติดไว้ให้เบิ่งข้างๆนี้นะคะ ว่าแต่ขาดวันที่สามนะคะ แต่มีแน่นอนแต่รอยืนยันสถานที่แป๊บหนึ่งบ่น่าสิโดนมื้ออื่นน่าสิได้มื้อนี้คุณย่าฟ้าวออกมาก่อนมันแฮงเพราะว่าเห็นโปรเจกต์เห็นเห็นป้ายประกาศของของ Facebook สิริพงษ์กับเฮียเฮียตะวัน คุณย่าก็เลยฟ้าวออกมาให้เฮารู้ว่า เร็วๆนี้ภายในนี่ละเร็วๆเนี้ยสิมีโปรเจกต์ใหญ่เพิ่นน่าสิเฮ็ดสัญญากันแล้วพี่น้องน่าจะเป็นสัญญาแต่รายละเอียดบ่ทันได้เข้ามา รายละเอียดน่าน่าสิน่าสิจีบกันไว้แล้วบ้านเฮาเอิ้นจังซี่เนาะน่าน่าจะตกลงกันกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาประกาศให้เฮารู้ จองไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะได้แน่นอนวันที่สาม สามกุมภาพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะ สวัสดีค่ะจักสิตื่นเต้นไปใส่กระดอมเนี่ยดีใจปานเจ้าของเจ้าของวง